คนเนี่ยเขาเตรียมตัวแยกย้ายกันไปสร้างผลงาน Masterpiece เรียกได้ว่ากะให้ฮือฮาดังไม่แพ้เรื่องเดิมแน่นอนค่ะ
พี่ชายใหญ่เกรฟวรินทร์กำลังควบสองเรื่องกับการถ่ายทำเข้มข้นเชียวค่ะทั้งสามี และสื่อรักสัมผัสหัวใจภาคสองส่วนซุปตาสายฟ้าแลบเจมส์จิรายุ ก็กำลังสนุกกับบทเด็กเกเรในละครรักสุดฤทธิ์อยู่ค่ะ และที่สีสันบันเทิงได้เข้ากองไปเก็บภาพมาสดๆร้อนๆก็ต้องกองถ่ายสามีตีตราของหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์ได้เห็นฉากหวานฉ่ำการเริ่มต้นชีวิตคู่ของกรัดกับพิสุทธิ์พลอยและโป๊ปในงานฉลองแต่งงานที่จัดขึ้นท่ามกลางความยินดีของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายและผองเพื่อนฉากนี้ตัวละครเยอะรายละเอียดแยะทางผู้จัดแอนทองและผู้กำกับแอลอัมไพพรเลยต้องสุดยอดของความพิถีพิถันใช้เวลาในการถ่ายทำยาวนานข้ามคืนกันเลยทีเดียวค่ะโดยมีตัวร้ายสาวจุ๋ยวรัทยารอจังหวะเข้าชาร์จทำลายความหวานของคู่บ่าวสาวบอกเลยฉากนี้แซบต้มยำเรียกพี่แน่นอนค่ะ
เป็นละเป็นเป็นปัญหาที่มันมีหลายอย่างเนาะเป็นเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของครอบครัวของแต่ละฝ่ายฝ่ายหญิงฝ่ายชายเรื่องของสายน้ำผึ้งตามมารังควานอีก
ครอบครัว อือฮึ
ใช่ตามมารังควานอีกอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
พยายามทำให้สถาบันครอบครัวของเรานั้นสั่นคลอนสนุกจริง เดี๋ยวติดตามดูเบื้องหลังนะคะเร็วๆนี้คงได้ฉายกันแล้วประมาณสิ้นปี
สิ้นปีน่าจะได้ดูครับอือฮึ
ใช่ไหมคะ อดใจรอนะคะ แซบค่ะ
ครับผม
และยิ่งดึกก็ยิ่งอบอุ่นเมื่อผู้จัดแอนทองจัดเค้กก้อนโตเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังให้กับพี่ตั๊กมยุราสาว สองพัน ปีที่สวยไม่ส่างซาจริงๆค่ะ